ก็เดี๋ยวจะมาทำกะเพราไก่นะคะ แล้วก็ใส่กุ้งไปด้วยนะคะ ราดข้าวนะคะ เพราะแฟนเขาขอให้ทำให้เพื่อนเขาทานนะคะ ก็จะมีส่วนผสมนะคะ ก็จะมีไก่เนื้อไก่นะคะ ปริมาณเยอะหน่อยจะทำเยอะค่ะ เพราะว่าจะได้ทำไว้ให้แฟนเขาทานด้วย ให้เพื่อนทานด้วย แล้วก็เก็บไว้ทานเองด้วย ก็จะมีไก่นะคะ มีกุ้งนะคะ กุ้งแช่แข็ง แล้วก็จะมีเป็นผัก ก็จะมีเป็นใส่ ถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็แครอทหั่นเต๋านะคะ แล้วขาดไม่ได้ก็จะเป็น เห็ดนะคะ มัชรูมเนาะ แล้วก็ส่วนเครื่องผัดนะคะ ที่เป็นกะเพราเนี่ยก็จะไม่ใช้ตำพริกนะคะ ก็จะใช้เป็นเครื่องปรุงสำเร็จรูปเลยนะคะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงกะเพราสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมีเขาก็จะใส่มาให้เรียบร้อยแล้วมีทั้งใบกะเพราด้วย เพราะว่าใบกะเพราที่เนี่ยหาค่อนข้างยากนะคะ หาได้ค่ะ แล้วก็แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสูง แล้วก็ไม่ได้มีทุกร้านนะคะ ก็ใช้เป็นแบบ เครื่องปรุง แบบนี้เลยสำเร็จรูปค่ะ ก็ทำเค้กกล้วยหอมไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถดูสูตรวิธีการทำเค้กกล้วยหอมได้ที่ช่องรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ข้าวก็หุงไปแล้วนะคะกำลังหุงอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวรอข้าวสุกแล้วเดี๋ยวก็ทำกะเพราตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวให้แฟนเขาจัดใส่กล่องใส่อะไรให้เพื่อนเขาให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดู วิธีการทำกะเพรานะคะ โดยใช้เครื่องปรุงสำเร็จรูปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันเลยค่ะ <laughs> เริ่มแรกก็จะใส่เป็นน้ำมันไปนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวพอ ค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะใส่เป็นเนื้อไก่ลงไปผัดนะคะ ให้สุกนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ เครื่องปรุงค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เนื้อไก่ตามลงไปเลย ผัดให้เนื้อไก่สุกก่อนนะคะ ก็จะผัดเนื้อไก่ให้สุกนิดนึงก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยใส่เครื่องปรุงรสลงไปค่ะ ใส่เนื้อกุ้งลงไปนะคะ กุ้งนี้เป็นกุ้งแช่แข็งนะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้ไม่ได้กะปริมาณนะคะ ว่ามากน้อยแค่ไหนก็ใส่ตามที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาชิมกัน ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกลงไป ก็จะใส่เป็นพริกป่นลงไปนะคะ สะดวกดี ถ้าชอบที่มันรสชาติจัดจ้านขึ้นก็ปรุงใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สะดวกดีค่ะ ตักเครื่องปรุงใส่ไปนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆชิม เพราะว่าฝรั่งเขาไม่ค่อยทาน เขาทานเผ็ดไม่ค่อยได้เนาะ ก็จะใส่ไปพอประมาณก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยชิมเอาว่า รสชาติเป็นยังไงนะคะ ดูก็ไม่น่าจะเผ็ดเนาะ เผ็ดไหม เตาแบบนี้ไม่ชอบเลย เพราะว่ามันไม่สะใจอ่ะ มันไม่แรง คือมันต้องรอ แล้วค่อยๆผัดไป กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวให้สุกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ผัก ค่ะ อันนี้ก็พอจะเริ่มสุกแล้วนิดนึงค่ะ ก็จะใส่ผักลงไปเลยเนาะ ก็จะใส่เป็นแครอท เผ็ดพอได้แล้วค่ะ ไม่กล้าเผ็ดกว่านี้เดี๋ยวเขาทานไม่ได้ ผัดแครอทก่อนเพราะว่าแครอทจะสุกยาก เดี๋ยวว่าค่ะ เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ นิดเดียวพอก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยชิมเอา แล้วก็จะใส่เป็นซีอิ๊วดำนะคะ เพื่อให้เพิ่มสีนิดนึง นิดเดียว นิดเดียวจ้า นิดเดียวจ้า โอเค แค่นี้แหละค่ะ นิดเดียวพอ พอให้เป็นสีสี คิดว่าเขาคงพอทนได้มั้ง เสร็จแล้ว น้ำปลานิดนึง แล้วก็จะใส่น้ำตาลอีกนิดนึง นิดเดียว นิดนึง อ๋อ แล้วก็ผัด ผัดไปเลย เดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อนว่าเป็นยังไง กินได้บ่ ก็โอเคแล้วนะ น่าจะได้นะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะใส่ อันนี้ลงไปเลย ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ ยาวแล้วก็ผัด ผัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เห็ดลงไปนะคะ เห็ดนี่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าใช้กล่องที่ใส่เห็ดมาเพราะว่า จะได้ไม่ต้องล้างจานบ่อยนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่แค่นี้พอ ที่เหลือเก็บไว้ใส่ต้มยำ แล้วก็ผัดเลยค่ะ ผัดเลยจ้า อันนี้ได้เยอะมากเลย ทานได้หลายคน แต่ว่าก็จะไปให้เพื่อนคนนี้แค่คนเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวที่เหลือจะเก็บไว้ทานกันเองตอนเย็น แล้วก็เก็บใส่กล่องไว้ เข้าตู้เย็นไว้ เวลาจะทานก็เอามาอุ่น แล้วก็ข้าวอุ่น ก็ทานได้เลยสะดวกดี เดี๋ยวรอให้เดือดอีกแป๊บนึงค่ะ รอให้ถั่วไม่ใช่ รอให้เห็ดสุกนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ยกได้ละ แล้วเดี๋ยวก็มาจัดจานกันนะคะ